สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ อ่าวันนี้เซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับคู่นะครับ โบโลญญ่านะครับพบกับอินเตอร์มิลานนะครับ อ่าคู่นี้นะครับเตะกันในเวลาหกโมงครึ่งนะครับ อ่า และเซียนเหลานะครับก็จะมาแจกทีเด็ดบอลนะครับของคู่นี้กันด้วยนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับโบโลญญ่านะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ แม้ว่าเกมนัดล่าสุดนะครับจะเพิ่งเก็บสามแต้มมาได้นะครับก็ตามทีแต่ถ้าดูจากฟอร์มนะครับภาพรวมนั้น ก็ต้องบอกว่านะครับ ยังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากมากนะครับเพราะเกมในลีกนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะห้าและ และแพ้ไปถึงห้าเกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับอินเตอร์มิลานนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานที่ดีนะครับ มาได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเกมในลีกนะครับ สิบเกมหลังสุดนะครับพวกเขานะครับไม่แพ้ใครมาเลย และเป็นการเก็บชัยมาได้ถึงเก้าเกมด้วยกันนะครับและเป็นการชนะรวด ในลีกมาได้ถึงเจ็ดเกมนะครับติดต่อกันแล้ว และเกมนี้นะครับ อินเตอร์มิลานเองนะครับพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่ก็ถือว่าไม่ได้ดูยากอะไรนักนะครับ เพราะเจ้าบ้านเองนะครับนอกจากนะครับศักยภาพทีมนะครับภาพรวมจะดูเป็นรองแล้วนะครับในเรื่องของฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับ ก็ยังดูเอาแน่เอานอนนะครับกับพวกเขาได้ยากนะครับ เหลือเกินนะครับทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับอินเตอร์มิลานนะครับ จะบุกมาลุ้นเก็บสามแต้มนะครับ <coughs> ในลีกติดต่อกันได้เป็นเกมนัดที่แปดนะครับติดต่อกัน ได้นั้นมองว่านะครับมีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ เกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นะครับอินเตอร์มิลานนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับ งูใหญ่นะครับอินเตอร์มิลานนะครับภาพรวมนะครับต้องบอกว่า อินเตอร์มิลานเองนะครับพวกเขายังดูเหนือกว่านะครับและดูดีกว่า ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับที่ศักยภาพทีมนะครับดูเป็นรองนะครับ และฟอร์มในลีกนะครับก็ยังดูเอาแน่เอานอนได้ยากอยู่เยอะนะครับในทุกๆมุมนะครับ เกมนี้เชื่อว่านะครับทีมเยือนนะครับ อินเตอร์มิลานนะครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มนะครับในลีกเป็นเกมนัดที่แปดนะครับติดต่อกันได้ไม่น่ายากนะครับ อ่าก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับชนะแน่นอนนะครับ เซียนเหลาฟันธงเลยนะครับอ่า และสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ